สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมานั่งฟังธรรมะเรื่องหนึ่งที่ใกล้ตัวมาก แต่มักถูกมองข้าม นั่นคือเรื่องของความกตัญญู แม้จะเป็นคำง่ายๆ แต่ความหมายลึกซึ้ง และมีพลังมากกว่าที่เราคิดจริง ๆ ครับ ความกตัญญูคือหัวใจของความเป็นมนุษย์ ความกตัญญูคือการระลึกถึงบุญคุณของผู้ที่เคยให้คุณ และตอบแทนด้วยใจจริง ไม่ต้องตอบแทนเป็นเงินทอง ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่รู้ค่า รู้บุญคุณ และมีความปรารถนาดีที่จะทดแทน เพียงเท่านี้ก็เรียกว่าเป็นผู้มีความกตัญญูแล้วครับ ในพระพุทธศาสนาท่านยกย่องความกตัญญูว่า เป็นมโนธรรมอันสูง เป็นคุณธรรมที่ทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน เพราะมนุษย์คือผู้รู้คุณและตอบแทนคุณได้ ตอนที่ 1 กตัญญูทำให้ชีวิตมั่นคง คนที่มีความกตัญญูมักจะเป็นคนที่เดินอย่างมั่นคง เพราะเขาไม่ลืมรากเหง้าของตน ไม่ลืมว่าตนมาจากไหน ใครประคอง ใครจับมือ ใครเช็ดน้ำตา ใครสอนให้ยืน เมื่อใจเรามีราก ชีวิตก็ไม่ล้มง่ายครับ คนกตัญญูมักจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง เพราะเขาแสดงความดีให้เห็นจริง ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ก็มีคนอยากช่วย อยากเกื้อหนุน เรียกได้ว่าความกตัญญูเป็นเหมือนทุนชีวิตที่ติดตัวไปทุกที่ และงอกเงยขึ้นเรื่อยๆ ตามหัวใจของผู้ถือมันครับ ตอนที่ 2 กตัญญูทำให้จิตใจงดงาม คนกตัญญูไม่ใช่แค่ทำดีต่อพ่อแม่ แต่เป็นการฝึกจิตให้มีความอ่อนน้อม ยอมรับความช่วยเหลือของคนอื่น เห็นคุณค่าของทุกคน และไม่หลงตัวเอง คนเช่นนี้จะมีใบหน้าสงบ มีแววตานุ่มนวล มีคำพูดอ่อนโยน เพราะใจได้รับการขัดเกลาด้วยความรู้คุณและซาบซึ้ง ความกตัญญูทำให้ใจเราอ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอ ทำให้ใจเราเข้มแข็ง แต่ไม่แข็งกระด้าง อยู่ใกล้แล้วสบายใจ ฟังแล้วอบอุ่น นี่แหละครับ ผลลัพธ์ล้ำค่าที่จากไหนก็ซื้อไม่ได้ ตอนที่ 3 กตัญญูดึงดูดความเมตตาและโอกาสดีๆ คนกตัญญูมักได้รับโอกาสก่อนคนอื่น ไม่ใช่เพราะเส้นสาย แต่เพราะเขามีคุณค่าในตัว ลองคิดดูนะครับ คนที่ช่วยเหลือคนอื่น คนที่ไม่ลืมผู้มีพระคุณ คนที่กลับมายกมือไหว้ แม้ผู้มีบุญคุณจะไม่ได้คาดหวังอะไร ใครๆ ก็อยากสนับสนุน อยากเปิดทาง อยากให้โอกาส เพราะเขาไม่นอกใจความดี นี่คือกฎธรรมชาติของโลกครับ เมื่อเราให้ความดี โลกจะคืนความดีกลับมา ไม่ช้าก็เร็ว แต่กลับแน่นอนเสมอ ตอนที่ 4 กตัญญูทำให้ครอบครัวอบอุ่น ลองหลับตานิดหนึ่งครับ แล้วคิดถึงบ้านหลังหนึ่ง ที่ลูกกตัญญูพ่อแม่รู้ว่าลูกไม่ลืมพวกเขา เสียงหัวเราะบรรยากาศแห่งความรัก ความอุ่นใจ ความสบายใจ ครอบครัวแบบนี้จะเจอปัญหาอะไรก็หนักไม่มาก เพราะมีความรักรองรับ มีความเข้าใจหนุนหลัง มีความปรารถนาดีคอยประคอง บ้านที่มีลูกกตัญญูคือบ้านที่พ่อแม่รู้สึกว่าชีวิตไม่สูญเปล่า และมีความสุขลึกๆ แม้ไม่ต้องมีทรัพย์สินมากมายครับ ตอนที่ 5 กตัญญูสร้างบุญใหญ่และผลดีระยะยาว พระพุทธองค์ตรัสว่าการบูชาพ่อแม่คือทานบดี เป็นทานสูงสุดเหนือกว่าสิ่งใด ๆ เพราะพ่อแม่คือผู้ให้ชีวิต ให้เนื้อหนัง ให้ลมหายใจ ให้โอกาส ให้ความรัก ก่อนที่เราจะทำอะไรได้เองด้วยซ้ำ เมื่อเราตอบแทนท่านด้วยสิ่งเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการโทรหา การไหว้ การกอด การพูดดีๆ การช่วยเหลือ หรือแค่ไม่ทำให้ท่านทุกข์ บุญนั้นจะย้อนมาหาเราเหมือนเงาตามตัว และจะคุ้มครองเราในเวลาที่เราอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับ ตอนที่ 6 กตัญญูทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ฟังดูธรรมดา แต่เป็นความลับของความสำเร็จหลายคน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน หลายคนที่ชีวิตดีขึ้น หน้าที่การงานก้าวหน้า ค้าขายรุ่งเรือง มักมีจุดร่วมอย่างหนึ่งคือ กตัญญู เขาระลึกถึงครูบาอาจารย์ ผู้บังคับบัญชา ผู้สอนงาน แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ คนแบบนี้จะมีแรงบุญและแรงสนับสนุน ส่งให้ชีวิตเติบโต ยิ่งกตัญญู ยิ่งเจริญ เป็นกฎที่ไม่เคยเปลี่ยนครับ ตอบแทนคุณพ่อแม่แบบง่ายๆ ที่ทำได้ทันที 1. ไหว้พ่อแม่ทุกครั้งที่พบ 2. โทรหาท่านบ่อยๆ 3. ฟังสิ่งที่ท่านอยากเล่า 4. บอกรักให้ท่านได้ยิน 5. ทำสิ่งเล็กๆ ที่ท่านชอบ 6. ไม่ทำให้ท่านต้องกังวล 7. ดูแลท่านเมื่อแก่เฒ่า การตอบแทนคุณไม่ใช่เงิน แต่เป็นหัวใจที่คิดถึงท่าน และไม่ทำให้ท่านรู้สึกโดดเดี่ยวครับ ตอนที่ 8 กตัญญูทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น การรู้คุณทำให้เรารู้ว่าเรามีค่า เพราะมีพ่อแม่ที่รักเรา มีคนมากมายที่เคยช่วยเรา มีครู มีเพื่อน มีผู้หวังดี การระลึกถึงบุญคุณคือการเตือนตัวเองว่า เรามีความรักรายล้อม และเราไม่ได้เดินอยู่ลำพัง เมื่อหัวใจอิ่ม จิตใจก็แข็งแรง และพร้อมจะเป็นผู้ให้ความรักแก่คนอื่นต่อไป บทสรุป ความกตัญญูไม่ใช่เพียงคำสวยหรู แต่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และทรงคุณค่า ผู้ที่มีความกตัญญูย่อมมีรากฐานมั่นคง มีจิตใจงดงาม มีผู้คนสนับสนุน มีครอบครัวอบอุ่น มีบุญใหญ่คุ้มครอง และชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือผลแห่งความดีที่ทำจริง ขอให้ทุกท่านตั้งมั่นในความกตัญญูและใช้ความดีนี้เป็นพลังนำชีวิต เมื่อเราตอบแทนคุณ เราก็จะได้รับความดีกลับคืนอย่างงดงาม และเต็มเปี่ยมเสมอครับ ท้ายที่สุดนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ ที่สถิตอยู่ในโลกของเราแห่งนี้ จงดลบันดาลให้ทุกๆท่านและครอบครัว ตลอดจนญาติมิตร มีสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตและการงานที่ดี ราบรื่นปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง พบแต่สุขสถาพรตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ